โอ้หวัดดี YouTube และผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกมตำนานอย่างเกม One Piece Legendary กันนะครับนะซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวคอมโบแมกมากาวิตี้นะขอบคุณรหัสจากน้องดาวมากเลยนะพลังแฝงเขาอาจจะไม่ค่อยโกงเท่าไหร่นะแต่ว่าคอมโบเนี้ยบอกเลยว่าคอมโบนี้ไม่ต้องใช้พลังแฝงก็เก่งแล้วฮะโอ้โหไม่ได้ทำคลิป One Piece Legendary นานจะจำปุ่มได้ไหมเนี่ย <laughs> นะเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูสักคร่าวๆนะนี่ฮะ stun แล้วก็เปิดบอตานนะบอกเลยว่าใครโดนทีเดียวนี่ถึงกับวูบกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ใส่สร้อยประคำก็ไม่รอดวะบอกเลยฮะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะหาร้านรับฟาร์มเกมต่างๆใน Roblox นะผมขอแนะนำร้านนี้เลย Edit b u y Shop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแถมยังรับกด game pass และผลปีศาจอีกด้วยและยังมีเติม Robux ด้วยเซิร์ฟเวอร์ VP และมีรหัส Blox Fruits และ King Piece และเกมต่างๆขายด้วยถ้าเกิดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ อีกร้านหนึ่งนะฮะก็บอกเลยว่าข้อดีไม่แพ้กันนะก็คือร้าน Hope Stone Shop นะร้านนี้ก็รับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox นะแถมยังมีกด game pass และผลปีศาจอีกด้วยแล้วก็มีรหัส Blox Fruits และ King Piece ขายด้วยนะฮะก็ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะเอาแหละตอนนี้ผม combo เดียวกันเลยอะนะโอ้ เอาแหละวัยรุ่นเดี๋ยวเราจะท้าตีท้าต่อยกับคนในเซิร์ฟนะดูซิว่าคอมโบเนี้ยมันจะไหวหรือเปล่านะฮะนี่ครับก็เปิดวง Gravity ที่สามารถ stun ได้แล้วก็ชาร์จพลังแบบนี้มานะนี่ไงเจอแล้วเหยื่อแย่ๆของเรานะโอเคเดี๋ยวเราจะไปโจมตีเขากันนะฮะผู้ใช้สายฟ้าด้วย เตรียมตัว ระวัง go เรียบร้อยบอตายบอเอามีดฟันนี่ ตายเรียบร้อยครับผม มันต้องทีเผลอเนี่ยนะฮะถึงจะเจ๋ง โอ้ใส่ฟ้าซะด้วยแล้วชนะเราบนอากาศไม่ได้ดอกนะฮะนี่ดู ผมจะหาเหยื่อราย <laughs> ใหม่นะฮะแหมพูดคำว่าเหยื่อไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วก็ขออภัยด้วยครับ โอ้ยทีนี้มีโอเปด้วยเหรอมีเข็มกันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยผู้ใช้อะไรเนี่ยผู้ใช้แสงกันหรืออย่างนี้ต้องโดน stun ฆ่าคนในเซแมมเลยนะฮะ ดู stun นี่ไง นี่ไงโอเคตาย มีเข็มกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าเราคือโจรสลัดเว้ยนะเราจะปาณีใครไม่ได้นะฮะ นี่ครับก็คือพลังของมันนี่ยังมีคนรอดด้วยเหรอ ฮะมึงกล้ารอดด้วยเหรอ รอดได้ไงรอดได้ไง ฮะโอ้ยโอเปะดีกว่าถึงว่าไม่หลบได้ละ เฮ้ยเอ้ยกูโดนตัดจนได้นะเฮ้ยเรียบร้อย ไม่นะโอ้ยโอเปะแม่งหลบได้เย็ดเข้มันไวนะอย่างนี้ต้องให้มัน warp จน stack การ warp บทนะฮะแล้วนี่อะไรเนี่ยใครเปิดแมกมาฮะ โอ้ยอย่างนี้ต้องโดนสั่งสอนนะไม่รู้ว่าใครเปิดนะฮะ เอาทำไมฮาคิน้องเขาไว้ไหนวะอ๋อนี่ไง ไปเราต้องไปแก้แค้นนะครับผู้ใช้แมกมา ปล่อยไว้ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวจะเสียชื่อเสียงผู้ใช้กาวิตี้แมกมาที่เก่งที่สุดในโลกนะมาเขาอยู่ในเกาะเซมนะเขาน่าจะ warp หนีผมนะครับ ผมจะ stun เขาได้หรือเปล่าจังหวะนี้ เฮ้ยนี่เขาบินเขาบินเขาบิน บินอย่างนี้เสร็จตูนะนี่ไง stun เลยตกน้ำไปยิง ยิงไว้ตายไหมโอ้ยตายตกน้ำอย่างนี้ไม่รอดหรอกบอกเลยนะฮะนั่นไงก็ว่าแล้วนี่เจออีกก็ stun อีก เจออีกก็ stun อีกโอ้กดผิดนะฮะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไอ้ผู้ใช้โอเปมันเกิดมาแล้ว อะไรจะงัดกับพี่อีกเหรอ โอ้โห เฮ้ยตรงนั้นมีแมกมาว่ะอยากบวกจังเลยนะ ผู้ใช้โอเปมันอยู่ตรงพื้นเราจะไม่เข้าใกล้เขาละกันรอให้เขาเผลอก่อนเดี๋ยวเราไปเล่นงานตรงนี้กันดีกว่านะฮะนี่ครับเขากำลังสู้กันเลยเนี่ย เราจะลองเล่นงานเขาเนี่ยผู้ใช้สายไฟอีกแล้วเนี่ยคนเดิมเนี่ย นี่ไง stun ครับ ก็คือไม่ได้ว่ะ stun ไม่โดนว่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ก็คือ combo เนี้ยมันต้อง stun แล้วก็ตามได้บ่อครับผมมันถึงจะเก่งครับผม ถ้า stun ไม่ได้เท่ากับคุณกากครับผม <laughs> ต้อง stun ให้ได้นะ โอ้นี่ผู้ใช้ไฟมันเผยอีกแล้วนี่ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปโจมตีเอ้าเขาบวกกันในแซมแล้วอย่างนี้เราก็ไม่เกรงใจแหละจังหวะนี้ stun ครับเปิดบอครับเรียบร้อยบอ เรียบร้อยบอนี่เหลือเสื้อม่วงอ่ะไม่เหลือครับอุ้ยโดนกวิตี้ stun จากไหนมา โอ้ไม่เหลือครับบอกเลยว่าตายอ้าวผมไปโดนแมกมาใครก็ไม่รู้ <laughs> โอ้โหเรียบร้อยฮะแม่งข้อชุลมุนกันเลยครับจังหวะนี้ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยกู ไม่น่าเลยโอ้โห ตายเลยฮะผมนี่อึ้งเลยนะ โอ้ จะ stun เขาแต่ว่ากลับไปโดนเองซะงั้นนะครับโคตรซวยเลย <laughs> วงกวิตี้ที่เราตายมันก็ค้างอยู่งั้นนะทุกคนนะ โอเคเราจะ stun เขาอีกรอบนึงแล้วกันนะโอเคดูซิว่าจะ stun ใครได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับหลังๆเขาก็เริ่มจับทางเราได้แล้วนะคนในเกมอ่ะ <laughs> ก็คือใช้ได้ครั้งเดียวนะยิ่งมีพลังแฝงเยอะๆก็น่าจะยิ่งเก่งครับนี่ผู้ใช้ไฟมันบินนะมันกำลังสู้ใครอยู่เนี่ย บินอย่างนี้ต้องโดนครับ stun ครับตกน้ำไป ยิงไปนี่ครับแดดช่วยครับไม่ตกครับผม แดดช่วยไปเฮ้ยผู้ใช้กวิตี้พัดมามันจะเอาผมว่ะมันจะเอาผมอีกแล้วอ่ะ โอ้เฮ้ยมันเล่นกันเองครับมันเล่นกันเองครับ stun ครับ เปิดบอกข้างล่างแล้วก็รีบขึ้นมาตายแน่นอนครับตายแน่นอนนี่ไงยิงแมกมาใส่ตาน วะเป็นไงล่ะของขึ้นแล้ววะเฮ้ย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 หูทีเผลอวะนี่ไงยิงเข้าไป ก็โอ้ยตกแม็กมาอีก <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะก็สภาพก็อย่างที่เห็นผมกากครับผม ที่จริงแล้วเนี่ยมัน combo เนี่ยมันเก่งนะแต่ว่าผมเล่นกากเกินไปนะ เฮ้ยนี่ผู้ใช้ไฟปะน่ะ เกิดอย่างนี้ก็เสร็จพี่หนู งี้ก็ชาร์จพลังครับ แล้วก็เตรียมโจมตีครับ เล่นงานเรียบร้อยไหมโอ้โห stun ไม่ติดนะวับหนีเลยกูโอ้ย โอ้ช่วงหลังๆก็เริ่มมืดแล้วไม่ได้เล่นนานจริงๆเลยนะเฮ้ยแล้วมัน warp ไวจังวะนั่นน่ะไอ้สายฟ้านั่นน่ะดูดิ เฮ้ย ไอ้เชี่ยมึงเป็นคามินาเซมินาโตะแล้วมันเป็นไรครั้งงี้ว่ามึง warp โคตรไวเลยเย็ดเข้ นี่ไง stun เฮ้ยไอ้เชี่ยแล้วกูลืมเปิด <laughs> หนีดิครับลืมเปิดฮาคิว่ะโอ้โห นี่แหละพอไม่ได้เล่นนานมันก็อย่างเงี้ยแหละครับโคตรกากเลยครับผมแม่ โอเคครับดูมัน warp ดิมัน warp ไวหรือมันโปรอะฮะ เฮ้ยไม่ธรรมชาติแล้วอย่างเงี้ยนะการ warp อย่างเงี้ยมันไม่ธรรมชาติจริงๆแหละโอ้โห นี่ผู้ใช้น้ำแข็งเดินทางมาอย่างงี้ก็ก็ไม่ฆ่าดีกว่าเผื่อมีเข็มนะแล้วก็กลัวเขาตายนะแล้วเขาก็จะมาด่าเอาเราเอานะ ชอบ warp จังเลยในสายฟ้าเนี่ย combo นี้มันอาจจะช้านะ <laughs> เวลาเจอพวกไวๆอย่างเงี้ยมันอาจจะช้าเฮ้ยกวิพัดมา แย่ละ อ๋อมันฆ่าคนที่ใช้นี่สายฟ้านั้นเราก็ขอเข้าเจมหน่อยครับ ลืมเคลือบฮาคิอีกแล้วเอาจนได้กูนั้นก็ซ้ำด้วยท่านี้แล้วกัน <laughs> โอ้โหมันไปได้แล้ว โอ้ผมลืมเปิดฮาคิอีกแล้วนะไม่เป็นไรชอบลืมจังเลยนี่ฮะโอ้ไปครับได้เวลารันแล้วครับ <laughs> มันต้องเอาคืนแง่มๆ โอ้ย combo นี้นะอย่างที่เห็นครับอาจจะดูกากๆ combo มันช้านะนี่กะ <laughs> ไอ้เชี่ยโคตรไวเลยพัดมากกาวิตี้มัน warp มานี่แล้ว อันนี้ไม่ได้โปรนะมันเป็น bug กาวิตี้พัดมาละ นี่เล่นงานผู้ใช้โอเปดีกว่าเนี่ย combo นี้เจอผลไวๆมันก็หมอบได้นะนี่ stun ได้บอได้ฮะแต่ไม่โดนไอ้ผู้ใช้โอเปไม่เป็นไรเอาไอ้นี่ก็ได้ ไปกันต่อครับ นี่ฮะที่จริงครับเรียกอุกกาบาตลงใส่หัวก็ได้นะแต่เขาอาจจะหลบได้นะเพราะเขาอาจจะเห็นไอ้อุกกาบาตมันก็ช้านี่นะ มาผมเตรียม stun ผู้ใช้ไฟแล้วเฮ้ยพัดมา มันจะเอาให้ได้วะมันจะเอาให้ได้เลยอะ แต่ผมจะยังไม่เล่นผู้ใช้โอเปแล้วกันนะบ่อยังไม่มาเลยฮะ โอ้ยจังหวะนี้แหละมึงขอใช้ stun อ้ายโดนดูดจนได้ ต่อยแล้วโอ้โหตายครับ โอ้ เรียบร้อยเลย ต้องเปลี่ยนเซิร์ฟหนีกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเล่นคนในเซิร์ฟนี้แล้วกันนะ stun นี่แล้วก็เปิดบ่อฮะตาม step ของเราตามแน่ๆนะฮะ วันนี้น่าจะเป็นมือใหม่นะนี่เราตบมือใหม่แล้วเนี่ยอ่ะโอเคนั้นเราใช้ท่านี้แล้วกันนะเป็นท่าที่ stun ปุ๊บ stun อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ยิงพลังแมกมาเปิดแมกมาฟัน ยังได้อยู่ ไอคนในเซิร์ฟนี้ก็ดูเก่งนี่หว่านะเนี่ยเสื้อส้มนี่เก่งแน่ๆนะผลไฟนะโอเคงั้นก็จัดการเลยแล้วกันนะ จะหนีไปไหนเฮ้ยอะล้อเลียนพี่ไหนน้องแหมยก มีทำการซิกแซก <laughs> มันล้อเลียนกันชัดๆเนี่ยฮะโอ้โห นี่มีการแบบว่ามาตรงน้ำเพื่อให้แบบว่าตกน้ำตายกันเลยฉลาดนะเราอะโอ้เหลี่ยมซิก เอางี้ไปกินมันไวเว้ย จะ stun โดนไหมเนี่ยผมไม่มั่นใจผมก็เลยขอไปใกล้ๆแล้วกัน stun เลยแล้วกันโดนเปล่านั่นไงกูว่าแล้วไม่โดนโอ้ มันทิ้งห่างไม่ไกลแล้ว โอ้ นะมีใครให้เล่นอีกไหมเนี่ย คงไม่มีใครเล่นแล้วโอ้นู่นไงเจอแล้วเหยื่อ นี่ครับเตรียมท่าไม้ตายมาครับชาร์จได้เต็มครับแต่ผมขี้เกียจรอชาร์จเต็มครับผมเล่นเลยละกันอ้าว <laughs> โอ้โหตายง่ายจัดเลยนะโอ้ยผลไฟนี่มันก็ล้อเลียนจังเลยนะเราอะนะ มันต้องเล่นงานซะหน่อยแล้วเตรียมท่าไม้ตายชาร์จให้เต็มกูจะเล่นมึงหนักๆเลยคอยดูนะแหมล้อเลียนจัง ล้อเลียนกันหรือเอาตายดิล้อเลียนนักนี่ไง <laughs> โอ้โหล้อเลียนใครไม่ล้อมาล้อกับผู้ใช้กาวิตี้แมกมาเฮ้ย ไอ้ตรงนี้อะไรเนี่ยเหงาอยู่คนเดียว เสร็จเลยเอ้า <laughs> บ่อนะบ่อทำกันได้ลงคอไอ้นี่กระดันมาตกแล้วฮะเอ้ยโอ้โหเก่งด้วยนะผู้ใช้แมกมาอุ้ยเราเจอศัตรูคนใหม่แล้ว นะเจอศัตรูที่น่าเกรงขามมากเลยนะพอที่จะทำให้เราตึงได้อยู่นะ โอ้แต่ว่าบ่อแมกมาเขาดูช้าๆนะเอาผลยางหาเรื่องนะหรอ ฮะนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟันเข้าไปฟันเข้าไป skill ดาบโอ้โหโดน skill ดาบจะตายผลยางอ่ะนะนี่เดินไปจี้ตัวนี้แป๊บเดียวก็ตายแล้วมั้งเนี่ยฮะเรียบร้อยเรียบร้อยครับ stun กูแล้วสงสารมึงจริงๆ <laughs> โอ้ โอเคฮะนี่เอาคนนี้อีกมาแถมให้อีกคนหนึ่งแล้วกัน stun นี่เอาผลไฟมึงล็อกกูไม่จบนะไม่จบกับกูใช่ไหมผลไฟ โอ้โหอย่างนี้ต้องโดนนะผลไฟ ไม่ไหวละล้อเลียนจังล้อเลียนล้อเลียน เอาละก็สำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบเลยเดี๋ยววันนี้เราพอเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะคุณผู้ชมครับนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า